จับแล้วสี่ตำรวจอุ้มรีดนักพนันออนไลน์ สี่แสนบาท จับแล้วสี่ตำรวจที่รีดไถนักพนันออนไลน์ สี่แสนบาท พบทั้งหมดเป็นตำรวจจริงสังกัดตำรวจไซเบอร์สองคน บชนสองคน ผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับสั่งให้ออกจากราชการทันทีนะครับ สำหรับประเด็นนี้นะฮะในโลกโซเชียลนะครับก็ได้มีวิพากษ์วิจารณ์กันมากเลยทีเดียว ก็มีความเห็นหลากหลายความเห็นนะฮะก็สรุปมาได้ประมาณสี่ความเห็นนะครับคือกลุ่มที่หนึ่งเขาบอกว่าบุคคลพวกนี้ อาจจะไปรับใช้ได้ประโยชน์จาก เว็บพนันออนไลน์เพราะเวลาเวลาเว็บเขาเสีย หายมากนะครับมีผู้ได้จำนวนมากนะครับ ก็จะให้มันรีดทรัพย์กลับคืนไปให้เว็บพนันออนไลน์ อันนี้เพราะว่าพวกนี้ได้ประโยชน์อยู่ กลุ่มที่สองที่เขาเขามีความเห็นนะเขาบอกว่าเจ้านายของพวกนี้ อาจจะมีส่วนในการที่ไปเปิดเว็บหรือว่ามีหุ้นส่วนในการเปิดเว็บพนันออนไลน์ เวลาตัวเสียหายมากก็จะให้ลูกน้องมาอุ้ม รีดทรัพย์กลับคืนไปอันนี้กลุ่มที่สองที่เขา แสดงความเห็นนะครับกลุ่มที่สามเขาบอกว่าอาจจะเป็นความโลภ ของบุคคลพวกนี้เองนะครับเห็นได้ช่องสบโอกาสจากการที่จะใช้อำนาจทางกฎหมายฮะไปบังคับขู่เข็น ให้ส่งมอบทรัพย์ให้ตน นี่กลุ่มที่สาม กลุ่มที่สี่พวกนี้ใจเย็นนะเขาบอกว่าให้รอบทสรุปให้ชัดเจนก่อน พวกนี้จะรอให้มีบทสรุปให้ชัดเจนก่อนนะครับ ทีนี้ก็มาดูเนื้อหาข่าวนะครับความคืบหน้ากรณีโซเชียลแชร์โพสต์ของทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนะฮะ เลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนที่โพสต์ผ่าน เฟซบุ๊ก สิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนว่า ได้รับเรื่องร้องเรียนจากหญิงสาวรายหนึ่ง ที่เล่นพนันได้เงินจากเว็บไซต์พนันออนไลน์เกือบสองล้าน แต่ภายหลังมีชายฉกรรจ์อ้างเป็นตำรวจไซเบอร์ขอตรวจค้นและอุ้มตัวหญิงสาวคนดังกล่าวพร้อมสามีและลูกวัยสิบเอ็ดขวบขู่จนต้องยอมให้เงิน สี่แสนบาทและพระหนึ่งองค์ไปนะครับ นี่ จากโชคลาภนะครับกลายเป็นทุกขลาภขึ้นมาทันใดเลยนะครับ และต่อมาก็มีผู้อ้างเป็นตำรวจเชียงใหม่ขอทำการอายัดบัญชีหญิงสาวรายนี้โดยอ้างว่าเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์การพนันออนไลน์ โดยได้มีการโยงไปเว็บอื่นนะครับที่หญิงสาวคนดังกล่าวไม่เคยรู้จัก เหมือนเป็นการป้องเว็บที่เกี่ยวข้องจริงๆอันนี้คือ ความเห็นของท่านทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะเหมือนกับไปป้องกับเว็บไซต์จริงๆพยายามโยงไปเว็บอื่นนะครับ ทางด้านผู้การไซเบอร์นะครับสั่งเร่งพิสูจน์คลิปหากพบเป็นตำรวจจริงไล่ออกจากราชการไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างระบุทำเสียขวัญกำลังใจเจ้าหน้าที่ประพฤติดีเผยย้ำมาตลอดให้ทำงานสุจริตยุติธรรมเป็นที่พึ่งประชาชนไม่ใช่โจรนี่ท่านระบุไว้เลยอย่าทำตัวเป็นโจรแต่งเครื่องแบบตำรวจแล้วต้องเป็นตำรวจเป็นผู้พิทักษ์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับแต่กลายเป็นโจรซะเองไม่ได้ครับ นี่นะครับดูภาพครับ คลิปที่เขาเอามาเผยนะครับโฉมหน้าโฉมตาของตำรวจ สองคนนี้นะครับ จะเป็นตำรวจไซเบอร์หรือ ตำรวจนครบาลนี่เดี๋ยวไปให้ชัดเจนอีกทีนะเพราะว่าตำรวจนครบาลสองคนตำรวจไซเบอร์สองคนก็ไม่รู้ว่าสองคนนี้เป็นไซเบอร์ทั้งหมดหรือเปล่าหรือนครบาล ปนมาด้วยนะฮะในสองคนนี้นะครับ พลตำรวจโทกรชัยคล้ายคลึงนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือผู้บัญชาการสอท ได้รับทราบเรื่องดังกล่าวแล้วได้สั่งการให้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นเพื่อพิสูจน์ทราบเรื่องราวที่มาพร้อมเร่งนำตัวกลุ่มคนดังกล่าวนะครับมาดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเร็ว ในเบื้องต้นทราบว่าเรื่องดังกล่าวเกิดเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาซึ่งผู้เสียหายก็ได้ยืนยันสถานที่เกิดเหตุอยู่ในกรุงเทพมหานคร อย่างไรก็ตามหากปรากฏพบว่าเป็นเจ้าหน้าที่จริงตามที่กล่าวอ้างได้สั่งการให้ดำเนินการทั้งทางวินัยและอาญาอย่างเด็ดขาดหรือให้ลงโทษไล่ออกจากราชการนี่ท่านดูเด็ดนะมากเลยทีเดียวนะฮะ ท่านผู้บัญชาการเนี่ยนะครับเอาจริงอย่างนี้ตำรวจจะได้ไม่ออกนอกลู่นอกทางครับ เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างทำเสียขวัญกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ผู้ที่ประพฤติดีและหากเป็นกลุ่มคนที่ไม่ใช่เป็นเจ้าหน้าที่จริงตามที่กล่าวอ้างก็เร่งติดตามมาดำเนินการตามกฎหมายโดยเร็ว พร้อมกำชับการตรวจสอบข้อเท็จจริงตามระเบียบและขั้นตอนของกฎหมายผิดก็ว่าไปตามผิด ดำเนินการด้วยความรวดเร็วโปร่งใสและให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ล่าสุดครับเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมมีรายงานว่าเจ้าหน้าที่สามารถตามจับกลุ่มกลุ่มชายที่อ้างเป็นตำรวจรีด สี่แสน บาทจากนักพนันออนไลน์ได้แล้วนะฮะได้ทั้งสี่คนเลยนะครับ โดยจากการตรวจสอบพบ ทั้งหมดเป็นตำรวจจริงครับโอ้โหนี่สุดยอดเลยสุดยอดตำรวจไทยเลยนะครับ โดยสองคนอยู่สังกัดกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบกสอท หรือตำรวจไซเบอร์นั่นเอง และอีกสองคนสังกัดกองบัญชาการตำรวจนครบาลหรือบชนนะ โดยทั้งหมดนะครับก็ให้การปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะครับ นี่เนี่ยเป็นใครก็ต้องปฏิเสธไว้ก่อนแล้วครับหาช่องทาง ต่อสู้ทางกฎหมายต่อไปนะครับ ซึ่งเบื้องต้นพลตำรวจโทกรชัยได้สั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน และตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง โดย วันรุ่งขึ้นก็คือวันที่หนึ่งเมษายนนะครับที่ผ่านมานะครับเวลา สิบนาฬิกาจะเชิญทางผู้เสียหายเดินทางเข้ามาชี้ตัวที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือบชสอทครับ หากพบว่าตำรวจตามที่ผู้เสียหายระบุเป็นบุคคลที่ก่อเหตุจริง จะเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติและหากพบว่ามีความผิดจริงต้องให้ออกจากราชการพร้อมทั้งจะเอาผิดทางวินัยและอาญาให้ถึงที่สุดแหมท่านผู้บัญชาการชอบใจท่านผู้บัญชาการท่านผู้บัญชาการจริงๆนะครับคนนี้เด็ดขาดจริงๆครับ จากข่าวนี้นะครับ ท่านเห็นอะไรครับ จะเห็นว่าการเล่นการพนันออนไลน์นะ ถ้าหากว่าท่านเล่นเสียหรือเจ๊งอย่างเดียวหรือได้เล็กๆน้อยๆนะครับก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าหากวันใดท่าน เล่นได้ และได้เขามาเป็นกอบเป็นกำได้เขามาเป็นจำนวนมากนะครับ ก็จะมีแก๊งเว็บพนันตามมาทวงคืน ยิ่งถ้ามีบุคคลมีสีเป็นหุ้นส่วนหรือรับจ้างมาอุ้ม ก็ยิ่งระวังกันไม่ไหวเลยทีเดียวนะครับ แล้วท่าน จะมัวไปเล่นกันอยู่ทำไมครับไปเป็นกระบือให้เขาต้อนเอาเปล่านะครับก็ฝากข้อคิดเห็นตรงนี้ไว้นะครับแล้วถ้าหากว่าตำรวจกลุ่มนี้ทำอย่างนี้จริงๆยิ่งทำมีนายอยู่เบื้องหลังนี้ ประเทศไทยแก้ปัญหาการพนันแบบนี้ไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะกลุ่มคนเหล่านี้ใช้ตำแหน่งหน้าที่ ไปดำเนินการชุดนี้โดนจับไปก็จะมีชุดใหม่เข้ามาโดยวิธีการที่แนบเนียนยิ่งไปกว่านี้
ถ้าชอบใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ